มาที่เดียวได้บุญได้ความรู้วัดลาดขามจัดพิธีทำบุญคล้ายวันเกิดพระพุทธเจ้า 900,000 เหรียญและเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวชุมชนสมุนไพรนานาชาติเพื่อเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลให้กับประชาชน นายพิรัตน์ราชสุภาปลัดอาวุโสอำเภอพนมทวนเป็นประธานเปิดงานทำบุญตักบาตรคล้ายวันเกิดพระพุทธเจ้าเบญจนวมงคลการนามพระราชทานหรือพระพุทธเจ้า 900,000 เหรียญครบ 17 พรรษาและงานเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวชุมชนสมุนไพรนานาชาติณวัดลาดขามอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีพระครูปลัดเพลินเตชะธโมเจ้าอาวาสวัดลาดขามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์รวมทั้งนายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต 3 พรรคภูมิใจไทยรองศาสตราจารย์ดร.หลินฟ้าครูพิพัฒน์ผู้ช่วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณวิโรจน์สิทธิ์ประเสริฐนันท์กรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายวินิตดีคำกำนันตำบลพนมทวนนายศักดาขุนตะพังพินิจการกำนันตำบลพังตรุนางสาวปิยพัฒน์วงโดยหวังผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีส่วนราชการศิษยานุศิษย์สื่อมวลชนและประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงโดยกิจกรรมช่วงแรกได้มีการแสดงอนุรักษ์มรดกไทยประเภทกลองยาวชุมชนหมู่บ้านพนมทวนการแสดงร้อยพรรษาชุมชนบ้านหนองกุ่มและการแสดงรำไทยทรงดำชุมชนหมู่บ้านรางหวายจากนั้นนายพิรัตน์ราชสุภาประธานในพิธีและคณะได้ร่วมเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวชุมชนสมุนไพรนานาชาติอย่างเป็นทางการพร้อมมอบทุนให้กับนักแสดงกระเช้าของขวัญให้แขกผู้มีเกียรติก่อนจะร่วมการถวายมาลัยและแปะเหรียญกระสาบองค์พระพุทธเจ้าเบญจนวมงคลการหรือพระพุทธเจ้า 900,000 เหรียญเนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดและร่วมลอยกระทงอาหารปลาริมน้ำของวัดเป็นอันเสร็จพิธีทั้งการดำเนินการจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการทำบุญอุทิศถวายวีรชนผู้กล้าหาญที่ช่วยปกป้องบ้านเมืองในอดีตเนื่องจากวัดลาดขามเคยเป็นเส้นทางผ่านและถูกทัพพม่าเข้าโจมตียึดทรัพย์สินเข้าของเงินทองในอดีตเพื่อเป็นการฉลองเนื่องในวันคล้ายวันเกิดพระพุทธเบญจนวมงคลการหรือหลวงพ่อแสนเหรียญครบ 17 พรรษาตลอดจนเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทยให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไปรวมทั้งใช้เป็นแหล่งเรียนด้านสมุนไพรต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวประชาชนเยาวชนได้เข้ามาเรียนรู้หาข้อมูลข่าวสารและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวด้านพระพุทธศาสนาด้านโบราณคดีด้านสมุนไพรธรรมชาติและด้านอื่นๆให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นต่อไปพระครูปลัดเพลินเตชะธโมกล่าวว่าสำหรับพระพุทธเบญจนวมงคลการแห่งวัดลาดขามนั้นเป็นพระพุทธรูปที่เลื่องลือในปัจจุบันทั้งในด้านของความศักดิ์สิทธิ์และความแปลกมหัศจรรย์ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าองค์พระปฏิมากรนี้ได้ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากเหรียญเงินตราต่างๆจำนวนนับแสนเหรียญพระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อเสียงในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์และความมหัศจรรย์ด้วยเป็นองค์พระที่สร้างขึ้นมาจากเหรียญเงินตราต่างๆจำนวนกว่า 900,000 เหรียญที่ถูกนำมาเรียงต่อกันอย่างละเอียดทุกตารางนิ้วจนกลายเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่มีความงดงามน่าทึ่งมากและได้รับการเรียกขานกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อแสนเหรียญด้วยเหตุนี้เองชาวบ้านจึงพากันเชื่อว่า หากกราบไหว้อธิษฐานขอพรกับพระพุทธรูปองค์นี้ ซึ่งสร้างจากเงินเหรียญที่เป็นมงคลก็เหมือนกับได้ขอพรโชคลาภให้เกิดความร่ำรวยมั่งคั่งนั่นเอง ส่วนศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวชุมชนสมุนไพรนานาชาติเกิดจากการที่ตนได้เห็นความสำคัญของสมุนไพรต่างๆที่มีมากในประเทศไทย และต่างพื้นที่ โดยทางวัดลาดขามได้มีการปลูกสวนสมุนไพรไว้หลายชนิด เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนที่ได้เดินทางเข้ามากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ถือว่าได้บุญและได้ความรู้ควบคู่กันไป ประกอบกับจังหวัดกาญจนบุรี อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายกระจายทั่วไปในทุกอำเภอ ซึ่งอำเภอพนมทวนก็เป็นหนึ่งที่มีความสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างมาก ตนจึงได้มีแนวคิดที่จะรวบรวมแหล่งความรู้ไว้ณจุดๆเดียวกัน ไว้ภายในศูนย์เรียนรู้ของวัดลาดขามแห่งนี้ โดยคณะศิษยานุศิษย์หรือประชาชนที่มาท่องเที่ยวและอยากเรียนรู้ด้านสมุนไพร ทางวัดก็จะแนะนำให้ไปเรียนรู้ตามจุดต่างๆ ภายในพื้นที่อำเภอพนมทวนที่มีอยู่หลายแห่ง เพื่อเป็นการเสริมบุญเสริมความรู้ไปในคราวเดียวกัน ทั้งนี้ได้มีการเปิดให้ข้อมูลข่าวสารกับนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ เพื่อให้นำกลับไปเผยแพร่ต่อยังประเทศของตน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการเรียนรู้สมุนไพรของไทยได้อีกทางหนึ่งด้วยนอกจากนั้นทางวัดยังมีแหล่งโบราณคดีทางประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยการรวบรวมโบราณสถานโบราณวัตถุที่ถูกค้นพบภายในวัดอาทิเช่น เครื่องสังคโลก ภาชนะดินเผา กำไรสำริด รวมทั้งการบริจาคจากสาธุชน มาจัดแสดงให้กับประชาชนได้ศึกษาอีกด้วย รวมทั้งรอบๆวัดยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด มีผู้ที่มาอธิษฐานขอนำไปต้มดื่มกินและอาบเชื่อว่าจะทำให้หายจากโรคภัยต่างๆ เป็นที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งคือ น้ำในบ่อที่กล่าวมานี้มีการเปลี่ยนสีได้โดยธรรมชาติ ตอนเช้าน้ำในบ่อก็จะเป็นสีหนึ่ง พอตกเย็นก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง บางวันก็มีถึง3สี เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ยังไม่มีใครรู้ได้ว่าน้ำในบ่อเปลี่ยนสีได้ นอกจากนี้ยังมีศาลเจ้าเงาะสร้างขึ้นเพื่อปกป้องฝูงปลาที่อาศัยอยู่บริเวณหน้าวัดที่ท่านเลี้ยงไว้ คนที่ไม่หวังดีจะมาจับปลาไป ก็จะได้เกรงใจไม่กล้า เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเจ้าปลาพวกนั้นอยู่ รวมทั้งพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ ปางต่างๆ ตั้งตระหง่านอยู่ข้างศาลาสวยงาม เชื่อกันว่าเมื่อได้กราบไหว้และเดินรอบพระพุทธเจ้า 28 พระองค์จะเกิดความโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จ ตลอดจนตะเกียงสำริดขนาดใหญ่เตรียมไว้สำหรับประชาชนที่เดินทางมาเที่ยวภายในวัด เพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีต่อชะตาบุญบารมี ต่อชะตาบุญประจำปีเกิดอายุยืนหมื่นปี